โอเคครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็ผมมาจะ คือมีคนแบบคนเวียดนามมาท้าผมแบบหนึ่งอะไรเงี้ยคือ ก็แบบตามปกคลิปเลยนะก็คือวันนี้ผมก็จะมาหนึ่งกับคนเวียดนามนะก็แบบผมก็ไม่รู้กันว่าเขาจะตึงหรือจะแน่นเปี้ยอะไรขนาดไหนก็ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ทุกคนเอ้ยฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับก็แบบไปดูในเกมกันเลยนะครับผมไปเลย โอเคนะผมตอนนี้ผมก็เข้ามาในเกมแล้วนะครับก็ไปดูกันนะผมก็เพิ่งเล่นตาแรกของวันด้วยนะไม่รู้ว่าจะตึงเปี้ยหรือเปล่านะครับ อันนี้ผมก็เจอเขาแล้วนะโอเค ผมก็เพิ่งเล่นตาแรกนะผมหลังจากเขาน่าจะตั้งห้องอะไรไม่รู้นะแต่วิ่งโคตรเร็วเลย แล้วก็แบบมีแบบเอาความสามารถออกด้วยแต่ผมก็จะเล่นเต็มที่แล้วกันนะครับ โอ๊ยโอ๊ย เบ้งไม่โดนนะครับ เบ้งเอ้ยโอ้โหผมไม่ได้เล่นมา3-4 วันเอ้ย ไอ้เหี้ยโคตรเวอร์ คนเวียดนามมาจัด เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอ้ย โดนเลยผมก็เล่นได้เหอะได้ผมก็ไม่ได้หรอกผมก็ ไม่ได้มา3-4 วันแล้วนะแล้วนี้ก็แบบเล่นมา3-4 วันแล้วก็แบบมาเล่นตาแรกเลยอ่ะผมก็ว่าครั้งก็เข้ามารับของนะผมจะเลี่ยมแม่งเลย ผมจะเลี่ยมตรงนี้นะไม่รู้ว่าจริงแย่หรือเปล่านะครับ ผมก็เพิ่งเล่นด้วยก็อาจจะเออหน่อยนะครับก็ขออภัยละกันนะ โอเคผมจะรอเหลี่ยมเขานะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่า เอ้ยไม่ทันโอเค โอ้ตอนนี้ผมก็ยิงกับเขามาสักพักนึงแล้วผมก็ยิงไม่โดนเลยนะ เบ้ง เบ้งเฮ้ยโอ้โห <laughs> ตั้งไอ้วอโคตรกลางเฮีย เบ้ง มันวิ่งเร็วมากเลยนะทุกคนผมไม่ถนัดเลยอะ เบ้ง เอ้ยไอ้วอเฮ้ยเอ้า โอ้โห เฮ้ยเขาเล่นเอาเรื่องนะเนี่ย ร้ายกาจอะไม่ไกล เบ้งเอ้ย ผมไม่โคตรเอ๋อเลยคนดูมา เอ้งไม่โดนฮะ เอ้งเอ้ยเกือบ เอ้งไม่โดนนะครับ วิ่งเร็วจัดอะผมแบบไม่ถนัดเลยอะผมไม่ค่อยชินเลยอะ เป้ง เอาความสามารถออกยังพอได้นะแต่แบบให้ปรับให้มันวิ่งเร็วเนี่ยผมไม่ชอบอะ มันอาจจะตายว่าวันนี้เนี่ย โอเคทุกคนผมก็ยิงกับเขามานานมากเลยนะแต่แบบยังไม่มีทีท่าว่าจะไหวเลยนะแบบไม่มีทีท่าว่าจะโดนเลยนะ ไม่มีทีท่าว่าจะโดน ปั๊มยาก่อนละกันโอ้โหปั๊มยาโคตรนาน เบ้ง เอ้าโดนตัวตาย <laughs> อัดตัว <laughs> เกินไปเว้ยทุกคน โอเคตอนนี้ก็1-2แล้วนะครับ เป้งไม่โดน เป้งนี่ไงเอ้ยเอ้ยโคตรเอ๋ย ผมก็อาจจะเล่นเอ๋อมึนๆหน่อยนะครับก็ขอโทษด้วยละกัน เป้งมาตานี้ก็ตา2-2แล้วนะเป้งเอ้ยตายวอยังมึน เป้งเอ้าเฮ้ยทำไมไม่ตาย เอ้าเอ้าเป็นไรเนี่ย ล้มแดด โอ้โหจบแล้ว เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเน็ตแดงเอาคนดู โอเคตอนนี้ผมก็เน็ตหายปิงละแต่ก็ยังมีแบบขึ้นร้อยอยู่นะ มาดิโผล่มา เป้งนี่หรอนั่งรอนั่งรอหรอแดงเทือกหัวเทือกเอ้ยแดงเทือกกับบัสสั่น เออตอนนี้ก็3-3แล้วนะทุกคนดูก็มาเอ้ยเอ้ย เป้งเอ้าเฮ้ยไม่ตายอีกแล้ว มันต้องมีโปรผมว่าต้องมีโปร แต่หมวกหายนะหมวกสั่นกันเลยทีเดียวนะครับพี่น้องโอ้โห มาทุกคนตอนนี้ผมเอาแน่ล่ะผมเอาแม่งจริงเนี่ยผมจะให้เม็ดเดียวพอ มาดิ ผมมา เป้งนี่ไงคนดูเป็นไงผมบอกผมจะให้เม็ดเดียวพอ เป้งนี่ไงไม่ตั้งไอวอเป็นไงเสร็จโจรไม่ตั้งไอวอเสร็จโจรอะไรเงี้ย <laughs> เสร็จโจร วงโคตรเล็กผมยิงได้ไหมเนี่ย เบ่งเอ้ยเอ้าโดนเอ้า ยิงได้ไงวะ โคตรเวอร์เฮ้ยเลือด2โอ้โห เบ้ง เบ้งโดนยิงสับยิงเบ้งนี่ไงแดง แต่ไม่เถื่อใช่ มาวะ6-5มาคนดูผมจะไหวป่ะนะผมจะชนะไหม เบ้ง เบ้งเฮ้ยเอ้าเอ๋ยอีกแล้วโอ้โห เฮ้ย ทำไมไม่ตายแบบไม่ยิงไม่ตายบ่อยจังวะโอ้แปลกๆแล้วนะ ผมว่าเริ่มไม่ใช่ละ เบ้งโอ้โหเกมนี้แม่ง โคตรหวั่นนะโคตรหวั่น ตายตายตาย ใจเย็นใจเย็นร่มใจร่มใจร่ม ใจร่มใจร่ม อย่าโลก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  คนดูอย่าโลกคนดูอย่าโลก มาเขาอยู่ในอวเขาน่าจะปั๊มยานะผมไปแล้ว เป้งเอ้ยไม่โดนเฮ้ย เบ้งไม่โดนเบ้งไม่โดน เบ้ง ผมกลัวระยะใกล้ๆอ่ะแม่งยิงโคตรคม เบ้งสับยิง หายไปไหนแล้ววะอ้าวนี่ เบ้งเอ้ย โอ้โหเรียบร้อยเลยคุณดู โอเคนะครับผมว่าคลิปนี้ก็มีเท่านี้ถ้าเกิดถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด ติดตามให้ผมด้วยนะครับก็คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะผมสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์ด้วย